อะไรวะเบล
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะท่านเนี่ย
เฮ้ย มึงดูตัวกูสิเออ
เชิญผ่าน มา
อ่ะ
ครูช่วย
เฮ้ย คุณตัว
ตรวจ
เฮ้ยตรวจเลย อะไรอ่ะ
มันมีอะไรอยู่ข้างในวะ
เฮ้ย
ไปเข้าไป
ไม่มีอะไร
มานี่ กางแขน
ครับ
เอาหลบไปเดี๋ยวเรากลัวจะโดนแม่ปุ่มเข้า
เขาให้มา
เฮ้ย
ล่วงไปแล้ว
อะไรวะ
ไอเสียงนี้ใช่ไหมที่เสียเงินเสียทองเนี่ย
เฮ้ย
ไปก่อนเลย
ใช่ที่ไหนเล่า
ไป
และลูกๆและหลานเรานี่ล่ะ
ไอพวกนี้เด็กไม่ต้อง เฮ้ย มึงลิเกคณะอะไรเนี่ย ไปไหนมา หายไปนานมากเลยไปไหนมา เอาไงเอาไงมันเล่นได้ยังไง ให้ใครมาเคลียร์
พ่อ
ให้พ่อมาเคลียร์เอาไปไปเดี๋ยวไปเคลียร์น้องเพชรด้วย ไป ไปลูกไปเออเออไปอ่ะท่านกางแขน
เราตัวด้วยเหรอ
ตรวจด้วย ท่านนี่น่าสงสัยสุด
เออ
พังปะวะ
เช็คให้ดีน้อง
โอ้ รู้เลยองค์ราชบุตรเมืองนี้
ทำไม
พุงปิดหมดเลย
เฮ้ย
ไอ้น้อง
ไม่มีเลยเหรอ
นี่มังสีทองผู้นำแห่งตองอูนะเว้ย
ก็มันไม่เจออะ
เฮ้ย มึงหาตรงนั้นไม่ดังหรอก
หาตรงไหนอะ
กูพันไว้ที่หัวเข่านี่
โอ้ท่านนี่ใหญ่โตมาก
ทุกคนมาเพียบพร้อมแล้ว